ขอไปดูเรื่องของ เกี่ยวกับการสัญจรในช่วงของสงกรานต์หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะครับวันที่3ของช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับพบอุบัติเหตุและก็ผู้เสียชีวิตน้อยลงนะครับกำชับกวดขันการเล่นสงกรานต์เกินขอบเขตนะครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเปิดเผยในการประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 66 นี้นะครับและการติดตามความพร้อมการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ว่าเข้าสู่ช่วงวันที่3ใน7วันอันตรายแล้วนะครับตั้งแต่ 11 12 เมื่อวานคือ 13 ครับพบว่าอุบัติเหตุและก็การเสียชีวิตเนี่ยนะครับลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วคือปี
อืม
65 ครับ
ครับ
ซึ่งยังเป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุก็คือเกิดจากการขับรถเร็วครับเมาแล้วขับส่วนยานพาหนะที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากสุดคือรถจักรยานยนต์พื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดครับคือกรุงเทพมหานครสุพรรณบุรีและก็ลำปางโดยตั้งกองอำนวยการร่วมกับเครือข่ายภาคีฝ่ายปกครองในการตั้งด่านนะครับในเส้นทางต่างๆเพื่อลดอุบัติเหตุแล้วครับส่วนเรื่องการจัดงานเชื่อว่าในปีนี้จะมีการจัดงานสงกรานต์ขนาดใหญ่ขึ้นทั่วประเทศไทยครับเนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยว่างเว้นในการจัดงานมาน่าจะประมาณ
อืม
2-3 ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ประชาชนเนี่ยไม่ไปร่วมงานสงกรานต์มาเป็นจำนวนมากครับซึ่งหากพบว่าการเล่นสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยมันเกินขอบเขตมีการทะเลาะวิวาทกระทำอนาจารก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับส่วนเรื่องการจับกุมนะครับตำรวจจะเน้นไปในเรื่องของการจับกุม10ข้อหาหลักอย่างไรก็ตามครับ5วันหลังจากนี้นั้นก็จะต้องมีการปรับแผนเพื่อรับมือในการลดอุบัติเหตุและก็เหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับ
อืม